กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้มาย้ำโค้งสุดท้ายแม่ดวงเนาะค่ะ แม่ดวงที่ว่า ผ้าพาเฮียนแม่เนาะค่ะมื้อนั้นก็ออกเลขฟังเล่าวไปหนึ่งสี่เจ็ดตรงๆเนาะค่ะเนาะ กะบ่แน่รัฐบาลไทยมื้อนี้อาจจะมาอีกเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นฝันว่าเลขลอยเมื่อคืนนะคะ เลขลอยมาตัวใดมาฟังย้ำมือเลขออกเนาะค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นความฝันตอนนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สอบจังตามบ่มากระพันเนาะค่ะเนาะ ชม สวัสดีค่ะแม่ดวง
จ้าสวัสดีจ้า
เช้ามือเลขออกมายินข่าวว่า ไปดึงลอตเตอรี่แต่เช้าเนาะค่ะ ก็เริ่มแรกนี่คือเลขอิหยังเกาะหนึ่งสี่เจ็ดนี่แม่
เลขบ้านบ้านอยู่อุบล
อืม
ฟ้าผ่าวัง อาทิตย์ก่อนนั่นจ้ะ
ค่ะ
ฟ้าลงบ้านยายอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ ซ้ำว่าอั่น ตอนมันลงนั่นเพิ่นฮ้อนไปเบิดโตเพิ่นว่า
อืม เพิ่นฮ้อนออกฮ้อนเลยแสบ
ออกฮ้อนไปเบิดโตเพิ่นว่าเหลืองเบิดโตเพิ่นนั่น
อืม
ก็ซ้ำว่า ตายคืนล่ะเนาะ
ค่ะ ซ้ำตายคืนเพิ่นเพิ่นเพิ่นอัน
มันก็
แต่ว่าเพิ่นหั้นบ่ถือเพิ่นแม่นบ่
บ่มันก็บ่ถูกเพิ่น
อืม
จั่งว่ามันฟ้าอิหยังจั่งไปลงอยู่อั่นบ้านก็เป็นจิมๆกันอยู่อยู่ อยู่กลางหมู่ซ้ำแหม
อยู่กลางหมู่บ้านเขา
แม่น
แล้วก็ เพิ่นคืองวดนี้คันถูกแม่ดวงก็สิส่งเงินไปเพิ่นแต่งเสียเคราะห์บ่จ้า
แม่นสิส่งเงินไปให้เพิ่นเลี้ยงพระอยู่บ้าน
อืม เพราะว่า เอฟ ซี แนะนำเขามาหลายเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าอัน วังไว้ๆนี่เดือนนี้เป็นพิเศษแน่เพราะว่าอิหยังก็เดือนเกิดของแม่ดวงบ่ค่ะ
แม่นเป็น เดือนเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
จ้า อายุได้จักปีละค่ะ
อายุก็ ห้าสิบแปดก็ย่างก็เข้าห้าสิบเก้าแล้วล่ะ
โอ้ห้าแปดมันก็หาเก้าเต็มตัวเนาะ
แม่นก็ค่ะเข้าห้าเก้า
ฮอดเออ <laughs> หาอันแปดยายอายุเท่าใดยายอยู่บ้านที่ฟ้าผ่า
ยาย อ้าวมาคือ ตรงกันกับฝันเมื่อคืนนี่แท้
แล้วอายุจักปียาย
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ย่างแปดสิบห้านี่บ่
แม่น
อ
มาตรงกันแท้ล่ะเหรอ
ื ม
เมื่อคืนนี่ฝัน
จ้ะ
ฝันว่าอั่นเลขลอยมา
มือเลขออกเมื่อคืนนี่
แม่น
ป๊าดจังได
โอ้ยมาคิดเบิ่งแล้วตรงกันกับอายุยายบัดนี้
โอ้อีหลีนี่
ฝันว่ามีคนมาเปียผมให้เมื่อคืนนี่
ค่ะ
เปียผมแต่งโตให้ให้ไปล่ำว่าสั่น
อืม
หน่อยผู้หนึ่งเพราะว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่นหยังนั่นว่าสั่นเลขลอยมาเลขลอยมาว่าสั่น
อ
ก็เลืยเบิ่งแดงจึงคืงมา
ม เดี๋ยวเด้อบานนี่สิเตรียมจดเด้อพี่น้อง
เออ เตรียมไว้เด้อพี่น้องเตรียมจดเด้อพี่น้องลอยมาแดงจึงคืงเลย
แดงมากจึงครึ่งเดี๋ยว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 เตรียมจดพี่น้องเตรียมจดเตรียมกระดาษพร้อมแล้วอันจังไดก็ไปเฮ็ดหยังก่อนเมื่อคืนฝันจังไดก็
แต่ว่า ฝันว่ามีคนมาเปียผมให้แต่งโตให้
อืมสิไปร่ำ
สิไปล่ำว่าสั่นให้ไปล่ำว่าสั่น
ไปร่ำถวายเฮ้อสิบ่ได้ฟ้อนซะบ่ถืองวดนี่ <laughs> บ่แม่นปู่พญาปู่อยู่ลานพญานาคเพิ่นสิให้ฟ้อนให้เบิ่งบ่
ล่ำจังได้ไม่ได้แม่ดวงล่ำบ่เป็น
เออก็สิเป็นเองละถือเลขเนาะพี่น้องเฮ็ดจังไดบัดนี้
เลยไปเบิ่งน่ะแดงจึงครึ่งมา
มาจังได
อันเป็นโตมาแดงจึงครึ่งมาไหม
มันลอยมาบ่
ลอยมา
เลขน่ะ
เลขสี่แปด
สี่แปด
แม่ดวงก็ไปละแต่เช้าพุ่น
แดงจึงครึ่ง
แม่นบ่ทันบอกไผไปมาละแต่เช้าพุ่น
โอ้บาดนี้เป็นเดือนเกิดอายุห้าสิบเก้าเกิดวันที่เท่าไรก่อน
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ป๊าดเลขก็มาฝันมือเลขออกอีกเลขร้อย
ก็เลยมาคิดพ้อตรงกับอายุยายเนาะยายแปดสิบสี่ปี
อืมบัดนี้ผ้าฟ้าเฮียนอีก
ฝ่าพาเฮือนอยู่อุบล
ทะเบียนบ้านก็หนึ่งสี่เจ็ดมื้อนั้นออกเพื่อนบ้านไปเต็มเต็มว่าสั่นกันถือกนี่คือส่งเงินให้ยายทำบุญเนาะ
ส่งเงินให้ยายเลี้ยงพระบ้าน
ก็เพิ่นอยู่จักคนค่ะอยู่บ้าน
เพิ่นอยู่บ้านผู้เดียวเพิ่น
อ
เพิ่นก็ไปมาบ่ค่อยได้
ืม แม่นบ่
แต่ว่าเพิ่งมาคือพ่ออายุเพิ่นแปดสิบสี่ปีเนาะ
แปดสิบสี่นี่ย่างแปดสิบห้า
แม่น
อยู่บ้านคนเดียวเนาะค่ะเนาะลูก
เมื่อคืนก็เลยฝันว่าเด็กลอยมาแดงจึงครึ่งมาสี่สี่แปดว่าสั่นแม่ดวงก็ให้เข้าไปละแต่เช้าพุ่น
อืม โอ้ไปใจไปเหมาลอตเตอรี่ล่ะ
บ่ทันบอกไผ ไปเมาบ่ทันบอกไผอยู่
โอ้แดงจึ้งครึ่ง
ว่าสิบ่บอกเลยเบิกทรัพย์มาถามก็เลยได้บอกซะ
อ่ะสี่แปดสี่แปดบ่วงกลมตัวนี้ตัวนี้แล้วเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยววงกลมให้ก่อน
เพราะว่ามื้อสุดท้ายมันมักนั่นเด้ มักสิแม่นในมื้อสุดท้าย
อืม มื้อสุดท้ายมักสิแม่นเดี๋ยววงกลมตัวนี้ให้เพิ่นก่อน สี่แปดเป็นสี่สามก็ได้เด้เพราะว่าแปดกับสามตัวเดียวกัน
ธรรมดามื้อ มื้อออกเนาะ
อืม
สิสิได้แต่มื้อออกธรรมดาก็สิ ถ้าบ่มีผู้ถามก็บ่บอกไผหั้นนะ
อืมสิได้มือต้องวด
แม่น
บ่เคยฝันมือเลขออกแก่เที่ย
บ่
แดงจึ้งครึ่งเลยบ่
แดงจึ่งครึ่งมา
ป๊าดคือคักแท้บาดนี่
จั่งว่าหมู่ว่าเบิ่งเบิ่งมันอิหยังนั่นมันอิหยังนั่น
อืม
แนมเบิ่งก่อนดูแนมเบิ่งก่อนดูหมู่ว่า
หลายคนบ่ไปรำ
เบิ่ ก็บ่ทันได้ไปรำกำลังแต่งตัวได้ยินแต่ว่าเบิ่งเบิ่งมันอิหยังลอยมามันอิหยังลอยมาว่าซั้น
มีไผแหน่ อืม
ว้ายเลขตัวนั้นว่าเลขลอยมาแดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งมาว่า
โอ้
ในฝันน่ะ
ในฝันนั่น
หมู่หมู่ไปรำนำกันท่วง
อั่นได้ยินแต่เสียงหมู่ท้วง
เออ
อืม
ก็เลยแนมเบิ่ง
แม่ดู
เอาเลขสี่แปดตัวนั้นว่า
โอ้เลขลอยมาเลย
โอ้แม่ดวงเห็น
แม่น ก็เลยจำได้ รู้เมื่อขึ้นมาเลยจำได้เด้อ
อืมมันแดงแข้งปานนั่นบ่
แดงแรง
จึ้งครึ่งเลย
จั่งว่าว่าว่าสิบ่บอกไผดอก
อ
เออว่าสิอักืผู้เดียว
ม
ว่าสิอั่น นั่นผู้เดียว <laughs>
สี่แปดบ่แม่
สี่แปด
ลอยไปก่อนหมู่แต่เช้าหั่นตินี่
ไปละแต่เช้าพู้น
โอ
โอ้้
เลขลอยมานะครับ เอฟ ซี ครับผม แม่ดวง
ไปแต่เช้าพู้นน่ะว่าซั่น
หลังจากที่ฟ้าผ่าบ้านเนาะ
ว่าอยู่
แม่น
ที่อยู่อุบลนะฮะ อื
ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
ม
แนวทางเป็นความฝันเนาะ
ความฝัน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ
มักจังตาม บ่เคยฝันจักเที่ยได้เว้าสู่ฟัง
บ่บ่เคยฝันเป็นโตแนวจักเทื่อ
อ
อืมื
ม
ป๊าดมั่นใจแรงหลายเถอะไปไปมื้อเช้านี่
อืม
แม่น มั่นใจแรง
ไปเหมาแล้วบ่แม่
เหมามาแล้ว
ไปเหมาลอตเตอรี่มาแล้ว
ถ้าถูกก็สิได้ไปเลี้ยงพระอยู่อุบล
โอ้
บ่
<laughs>
บ่ได้บอกไผ
บ่ได้บอกไผ
เพิ่งเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้บ่ครับนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
เลขลอยมาเลย
ลอยมา
ตัวสีตัวสีอะไรแม่
สีแดง
สีแดงเลยบ่
แดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งมา
หางเดียวเลย
หางเดียว
ป๊า
โอ้
ด แม่ก็เลยไปเหมาเลยคิดคิดว่าเป็นล่างหรือบนมันลอยมานะแม่
แม่น คิดว่าสิเป็นล่าง
เป็นล่างบ่
มัน มันคือลอยมาเทิงๆทั้งล่าง
เพราะว่ามันสองตัวเนาะ
เออ อ
มันสองตัวก็ซื้อืบนไว้นำแหน่ห
ม
บนล่างนั่นล่ะเราก็บ่รู้เราก็บ่รู้คือกันว่าสิเป็นบนล่างเนาะ
าท้ายรางวัลที่หนึ่งมา
ครับ
จ้าเป็นแนวทางเนาะ
จ้า
ป๊าดสุดยอดเลย